สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมารีวิวการปั๊มเพชรเกมเศรษฐีนะครับ ไม่เชิงว่าปั๊มคือ เติมตัง ซื้อเพชรและ ตัง คืนตังอ่ะ ให้คุณเข้าไปในเกมเศรษฐี อันนี้ผมตัดคลิปแล้วนะครับ เข้ามาถึงตรงที่จะซื้อนะครับ ผมจะทำคลิปให้มันไวๆ ผมทำแบบเต็มๆดีกว่า เดี๋ยวจะไม่เข้าใจกัน นี่คือ ตอนเข้ามาในเกมเศรษฐี แล้วก็กดซื้อ ก็ซื้อตามธรรมดานะครับ แต่เดี๋ยวเราจะเอาเงินคืนกัน อันนี้ขอตัดคลิปนะครับ ต้องใส่ ID password ตอนนี้ใส่เสร็จแล้วนะครับ กดยืนยัน รอแป๊บครับเน็ตกาก ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ นี่ ชำระเงินสำเร็จนะครับ ขอแคปไว้หน่อย ลอง แล้วออก ให้คุณเข้าไปที่ Google นะครับ โอ้ยเน็ตกาก ให้คุณพิมพ์ไปว่า เร็วๆเนี่ย ตามนี้ครับ เขียนว่า Google Pay Google แค่นี้ก็ได้ พอเข้ามาแล้ว แล้วเข้าตัวเนี้ย เป็นตัว3ขีด โอ้ ขอโทษนะครับ นี่แล้วก็เข้ามาตรงบัญชีของฉัน ปึ๊บ แล้วมันก็จะมีตัวเนี้ย ตัวที่ผมซื้อไปเมื่อกี้เนี่ย กดตรงเนี้ย รายงานปัญหา เดี๋ยว ผมกดเช็คเงินให้ดูก่อนเลย ที่แรกผมมี200กว่า ตอนนี้เงินผมเหลือ ตอนนี้เหลือ100นะ เมื่อกี้เหลือ100กว่านะ เข้ามาที่เดินมา ปึ๊บ กดรายงานปัญหา นี่แล้วกด ฉันซื้อโดยไม่เจตนา กด กับส่งไปเลย ส่งปุ๊บ นี่แล้วมันก็ขึ้นอย่างนี้ กดตกลงไป แล้วเราจะมาเช็คเงินกันนะครับ ตอนนี้ผมมี249นี่แหละ ตังค์ที่แรกของผมเลย แล้วเพชรเราก็ได้ด้วยนะ เดี๋ยวเข้าเกมเศรษฐีดูนะครับ นี่นะครับ นี่ตอนนี้อยู่ในไลน์ผมนะครับ ที่เรากดซื้อไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ นี่ครับ25เพชรที่มันให้ โอ้ย ของแถมเยอะ เห็นไหมครับ ใช้ได้จริงนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกด แชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ